ไอเทมใหม่จาก Bewell เซ็ตโต๊ะเก้าอี้พกพาฟังก์ชันครบในราคาที่เข้าถึงได้ แต่จะเป็นยังไงต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ Bewell Review วันนี้ขอนำเสนอเซ็ตหมอนอเนกประสงค์ที่เป็นเหมือนโต๊ะเก้าอี้ฉบับพกพาค่ะ เรียกว่าเป็นคู่หูทุกกิจกรรมฟังก์ชันครบจบในเซตเดียวค่ะ มาพร้อมกับดีไซน์เฉพาะนะคะที่ support การทำกิจกรรมหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือดูหนังหรือว่านั่งทำงานก็สบายค่ะ แล้วก็ออกแบบมาให้มีช่องเก็บของถึง หก ช่องนะคะ ไม่ว่าจะวางแก้วน้ำเก็บ iPad เก็บมือถือ ก็สามารถใช้ได้สะดวกสบายโดยไม่ต้องลุกบ่อยๆ ค่ะ เซตหมอนนี้ก็จะออกแบบให้เรานั่งสบายด้วยที่พิงหลังแบบ curve นะคะ support หลังให้ตรง แล้วก็มีช่องว่างสำหรับการยืดขา ป้องกันการเป็นเหน็บชาได้ค่ะ วัสดุทำมาจากพรีเมียมโฟมรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง แปดสิบ กิโลกรัม ตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนค่ะ และเซตหมอนรุ่นนี้นะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นโต๊ะเก้าอี้แบบพกพาเขาก็เลยออกแบบมาให้พกพาได้สะดวกสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าเขามีหูหิ้วให้สำหรับหมอนทั้งสองใบเลยค่ะ จะพกพาไปไหนก็ง่ายมากๆเลย และสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนมุมหรือว่าเปลี่ยนบรรยากาศการทำงานใหม่ๆ ก็ต้องมีเซตหมอนรุ่นนี้ของ Bewell แล้วนะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ติดตามคลิปถัดไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย